ดูค่ะ ชาวโลกไม่ใช่แต่เฉพาะชาวพุทธ เพราะเหตุว่าธรรมะเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเจาะจงกับชาวพุทธนะคะ แต่สาธารณะทั่วไปในสากลจักรวาลทั้งหมด ไม่ว่าใครจะเป็นอย่างไรมีความเห็นถูกผิดยังไงเชื่อถืออะไรยังไงก็ตามแต่นะคะ แต่ธรรมะก็เป็นธรรมะ เห็นก็ต้องเป็นเห็น นกเห็นพระเจ้าแผ่นดินเห็น เด็กกำพร้าเห็นหรือใครเห็น เห็นก็เป็นเห็นไม่เป็นอย่างอื่น เพราะฉะนั้น
เกิดขึ้นทำกิจการงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจธรรมะเราจะเห็นได้ว่า
อันที่
ค่ะ
ค่ะ
เห็นใช่ไหมคะ
ค่ะอันนั้นคือสิ่งที่ตัวเราเห็นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเราเห็น
ค่ะ
มีตัวเรากับ เห็นด้วย
ค่ะ
แต่ความจริงนะคะ เห็นนะมีแน่
ค่ะ
แต่เป็นตัวเราเห็นหรือเปล่า
เท่าที่ฟังอาจารย์ท่านอาจารย์พูดเมื่อกี้นี้ก็คือไม่ใช่ตัวเราเห็นเป็นจิตเราเห็นใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ คือคำว่าที่ต้องไตร่ตรองนะคะเห็นมีจริงไหม
ค่ะ
แต่ละคำเนี่ย
ค่ะ
จริงนะคะ
ค่ะมีจริงค่ะ
แล้วเห็นเป็นเราหรือเปล่า หรือว่าเห็นเป็นเห็น
ต้องให้เป็นเห็นเป็นเห็นค่ะ
ไม่ใช่ต้องให้ค่ะ เป็นหรือเปล่า เห็นเนี่ยเป็นเห็น
เห็นค่ะเห็นค่ะ
เห็นเป็นเห็นแน่นอน เห็นเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย
ค่ะเข้าใจตรงที่อาจารย์ท่านอาจารย์พูดเมื่อกี้อะค่ะว่าเห็นเป็นเห็นค่ะซึ่งแต่ก่อนนี้เราจะเห็นก็คือเราเห็น
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นเป็นเห็นไม่เป็นอะไรเลย นอกจากเห็นเห็นเป็นได้ยินหรือเปล่าคะ
ค่ะ เห็นแล้วได้ยินค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เห็นตัวเห็นเนี่ยเป็นได้ยินหรือเปล่า
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เห็นกับได้ยินเนี่ยเป็นอย่างเดียวกันหรือเปล่า
ได้ยินเป็นอย่างเดียวกันค่ะ
เห็นกับได้ยินค่ะ
ค่ะ
เป็นอย่างเดียวกันหรือเปล่า
ขณะนี้ก็คือได้ยินกับเห็นเป็นอย่างเดียวกันค่ะเพราะเห็นแล้วได้ยินนะคะถูกไหมคะพร้อมกัน
ไม่เอาเห็นแล้วได้ยินได้ยินแล้วเห็นไม่เอานะคะ เฉพาะเห็นเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ที่บอกว่าเห็นเนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ เห็นในสิ่งที่เราคาดว่ามันเป็นแบบนั้นนะคะ
เราไม่ต้องคาดเห็นไหมคะ
เราเห็นตา
เราไม่ต้องคาดอะไรเลย เห็นไหมคะ
เห็นค่ะเห็นค่ะค่ะ
เห็นเพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดก็เห็น
ค่ะไม่คาดก็เห็นค่ะ
นะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ไม่คาด
ค่ะไม่ค่ะ
<laughs> มีเห็นนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะและได้ยินนะคะ เป็นเห็นหรือเปล่า
ได้ยินไม่เป็นเห็นค่ะได้
ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินเป็น
ได้ยินก็คือได้ยินผ่านมาค่ะ
ได้ยินคือเราไม่พูดถึงว่าผ่านไม่ผ่านนะคะได้ยินเนี่ยคือ
ค่ะ คือเสียงค่ะ
ได้ยินเสียง
ค่ะ
เสียงเป็นได้ยินหรือเปล่าคะ
ได้ยินค่ะ
เสียงเนี่ยค่ะ เป็นได้ยินหรือเปล่า
เสียงก็คือเสียงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินเป็นได้ยิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นได้ยินไม่ใช่เสียง
ไม่ใช่เสียงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินไม่ใช่เห็น
ได้ยินไม่ใช่เห็นค่ะ
ได้ยินไม่ใช่คิด
ไม่ใช่คิดค่ะแต
อะไรมีจริงคะ
่ละอย่างของมันก็คือมีจริง
ค่ะ เพราะฉะนั้นเห็นมีจริงเมื่อไหร่คะ
เห็นมีจริงเมื่อ ไม่ทราบค่ะ <laughs> ต้องถามต้องเรียนต้องฟังอาจารย์ท่านอาจารย์
ค่ะ เห็นมีจริงเดี๋ยวนี้ที่เห็น
ค่ะ
ค่ะ
ณปัจจุบันค่ะ
เมื่อเกิด เห็นเมื่อไหร่ก็จริงเมื่อนั้นกำลังนอนหลับสนิทไม่เห็นจะบอกว่าเห็นมีจริงได้ไหมเพราะไม่ได้ปรากฏว่ามีต่อเมื่อไหร่มีเมื่อนั้นแหละจริง
ไม่ได้
จริงชั่วคราวชั่วขณะเกิดปรากฏแล้วก็หมดไป นี่แสดงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาแต่ไม่เคยคิดเลยไม่เคยนึกถึงไม่เคยจำลืมฟังแล้วก็ลืมฟังแล้วก็ลืมใช่ไหมคะจนกว่าจะไม่ลืมคือเป็นความเข้าใจจริงๆว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะเป็นธรรมะซึ่งเกิดแล้วปรากฏแล้วก็หมดไป ได้ยินไหมคะเมื่อกี้นี้ ถ้าไม่ปรากฏในขณะนี้
เริ่มขึ้น ขอกราบเรียนถามเรื่องของความติดข้องค่ะ และก็เรื่องของการเกิดดับของจิตที่ว่าเร็วมากอยากจะพยายามทำความเข้าใจในเรื่องของการเกิดดับของจิตค่ะ
ฟังให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงๆนะคะ กำลังเกิดดับ แต่เรารู้ไม่ได้ เราพยายามจะรู้ก็ไม่ได้ มีหนทางเดียวคือเข้าใจถูกทีละเล็กทีละน้อย และสภาพธรรมะก็ปรากฏตามความเป็นจริงเมื่อปัญญาอบรมแล้ว ไม่ใช่กำลังฟังอย่างนี้แล้วจะไปพยายาม รู้สิ่งที่เกิดดับนั่นก็ไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าต้องเป็นปัญญา
สำหรับความติดข้องก็คือโลภะนั่นเอง เราคงไม่รู้นะคะว่าเพราะยังมีธรรมะฝ่ายไม่ดี ซึ่งก็ท่านก็ใช้คำว่ากิเลสนั่นเอง ทุกคนเนี่ยนะคะถ้าไม่ได้ศึกษาพระธรรมเราจะไม่รู้นะคะว่าเราติดข้องรูปที่สวย ติดข้องเสียงที่เพราะ ติดข้องรสชาติที่อร่อย สัมผัสที่ดี นี่คือชีวิตประจำวันนะคะ แล้วเมื่อเราติดข้องสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วเนี่ยนะคะ ความขุ่นเคืองใจย่อมมี เพราะว่าชีวิตประจำวันเนี่ยธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา จะเห็นถึงผลของกรรมนะคะที่ทำให้เห็นได้ยิน หรือว่าลิ้มรสหรือว่ารู้สิ่งที่กระทบสัมผัสทางกาย ซึ่งก็แล้วแต่จะได้อารมณ์ที่ดี หรืออารมณ์ที่ไม่ดี ถ้าเป็นอกุศลวิบากนะคะซึ่งก็คือผลของอกุศลกรรม ก็ย่อมได้รับอารมณ์ที่ไม่ดี ซึ่งหลายท่านก็คงไม่ชอบเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เราได้ในสิ่งที่ดีเนี่ยนะคะซึ่งเป็นผลของบุญก็คือผลของกุศลกรรมนั่นเองที่จะให้ได้รับกุศลวิบาก เราก็เลยติดข้องในสิ่งนั้น เมื่อติดข้องในสิ่งนั้นนะคะแล้วเมื่อไม่ได้สิ่งนั้นอีก ก็ย่อมมีความขุ่นเคืองใจหรือว่าความทุกข์ใจ อันนี้จะเห็นถึงอกุศลธรรมที่มีในชีวิตประจำวันจากการสะสมนั่นเอง แต่เพราะเราไม่รู้ถึงทางที่ให้ธรรมะปรากฏแต่ละทาง แล้วเราก็รวมเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด รู้ว่าเที่ยงยั่งยืน แล้วก็ยึดติดด้วยความไม่รู้ก็คืออวิชชานั่นเอง งั้นปัญญาจึงเป็นความเห็นถูก งั้นการที่จะเข้าใจธรรมะที่ปรากฏตามความเป็นจริงเนี่ยก็เป็นการอบรมปัญญา เป็นปัจจัยให้ละคายความติดข้องได้ ขณะที่กุศลจิตเกิดขึ้น และขณะที่เข้าใจในสภาพธรรมะที่ปรากฏ แต่จนกว่าจะถึงขั้นที่สามารถที่จะดับอกุศลธรรมเหล่านั้นได้ แต่ก็เป็นเรื่องของการอบรมนั่นเอง และปัญญาก็เป็นสภาพธรรมะที่สามารถที่จะรู้ธรรมะตามความเป็นจริงได้ ซึ่งท่านอาจารย์ก็พูดถึงสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยสว่าง ซึ่งท่านก็แสดงนะคะรูปเดียวเท่านั้นที่ปรากฏทางตา ซึ่งก็ขณะนี้เอง แต่รูปอื่นนะคะไม่ได้ปรากฏทางตา เพราะฉะนั้นเวลาแข็งปรากฏ ก็มืดนะคะ หรือว่าเสียงปรากฏก็ไม่ได้สว่าง หรือเวลาที่เราคิดนึกเนี่ยนะคะ ก็มืดนะไม่สว่าง แต่ทำไมเหมือนกับความสว่างเนี่ยมันไม่ดับไปเลย สืบเนื่องต่อกันติดกันตลอด นี่เห็นถึงความที่ไม่มีปัญญาที่จะแทงตลอดในลักษณะที่เป็นจริง แต่ทั้งหมดนี้นะต้องอาศัยการฟังพระธรรม แล้วก็อบรมความเห็นถูก รู้ถึงความเป็นธรรมะแต่ละทางค่ะ
คุณเก๋สงสัยเรื่องติดข้องใช่ไหมคะ คุณเก๋ชอบอะไรบ้าง
ชอบเรื่องของดอกไม้แล้วก็ดนตรีค่ะ
ชอบดอกไม้ชอบดนตรี
ค่ะ
ชอบอะไรอีกคะ
ชอบ เรื่องของกลิ่นหอมค่ะ
ชอบกลิ่น เพราะฉะนั้นชอบสิ่งที่ปรากฏทางตาชอบเสียงชอบกลิ่นยังไม่หมดค่ะ
ค่ะ ชอบรสชาติของอาหารอร่อยที่ทำจาก
ค่ะ ค่ะ
โปรดค่ะ
ชอบนั่นแหละคือติดข้อง
อ๋อค่ะ
เราจะอยากได้สิ่งที่เราไม่ชอบไหม
ไม่อยากค่ะ
ค่ะ เราอยากได้สิ่งที่เราชอบเพราะเราติดข้องในสิ่งนั้น
อืม
ชอบจึงอยากได้ต้องการ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าติดข้องคือยังไง
ค่ะ
ก็ขณะที่กำลังชอบนั่นแหละนะคะ ทีนี้ ชอบก็มีหลายระดับ ชอบมากๆมีไหมคะ
มีค่ะ
ชอบไม่มากเท่าไหร่มีไหม
มีค่ะ
ชอบอย่างนั้นแหละสิ่งนั้นอย่างเดียวกันนะคะแต่ชอบน้อยกว่านั้นอีกได้ไหม
ได้ค่ะ
ค่ะแสดงให้เห็นระดับของความติดข้อง
ค่ะ
จนกระทั่งถึงระดับซึ่งไม่รู้ตัวเลย แค่เห็นสิ่งที่ปรากฏเนี่ยค่ะติดข้องแล้ว รู้ไหม ไม่รู้แต่พอชอบสิ่งหนึ่งสิ่งใดรู้
ค่ะ
ว่าชอบสิ่งที่ปรากฏให้เห็นเช่นดอกกุหลาบ
ค่ะ
เห็นไหมคะ
ค่ะ
พอเป็นดอกกุหลาบเนี่ยเกิดความชอบแต่แม้ไม่ใช่ดอกกุหลาบนะคะดอกอื่นก็ไม่เดือดร้อน ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นดอกกล้วยไม้หรือดอกมะลิดอกอะไรก็ไม่ขุ่นเคืองใจ
ค่ะ
ขณะนั้นก็เป็นความติดข้องซึ่งมีกำลังน้อยกว่าขณะที่ชอบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้นะคะว่าถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมเนี่ยแม้แต่ความติดข้องเล็กๆน้อยๆซึ่งมองไม่เห็น ก็ไม่รู้ว่าเป็นความติดข้องจะเห็นก็ต่อเมื่อใหญ่โตมโหฬารนะคะอยากทำอย่างนั้นอยากไปดูหนังเรื่องนี้หรืออยากฟังโทรทัศน์ตอนนั้นตอนนี้ทั้งหมดนั่นก็คือความติดข้องซึ่งปรากฏความชัดเจนว่าเป็นความติดข้องแต่ลดระดับลงมาก็ยังเป็นความติดข้อง
ค่ะ ค่ะ
ในบ้านเนี่ยมีสิ่งที่ชอบหรือเปล่า
มีค่ะ
สิ่งที่ไม่ชอบไม่อยู่ในบ้านใช่ไหมคะ
สิ่งที่ไม่ชอบก็มีค่ะในบ้าน
เลยคะไม่เอาออกไปทิ้งเหรอก็ไม่ชอบเก็บไว้ทำไม
ค่ะ
คะ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็การฟังธรรมะเนี่ยไม่ได้พ้นจากชีวิตจริงๆแต่ไม่รู้ค่ะ
ค่ะ
แม้แต่ชื่อก็ยังต้องไปอาศัยภาษาบาลี พอบอกโลภะเอ๊ะทำไมเข้าใจ พอบอกติดข้องภาษาไทยแท้ๆเอ๊ะทำไมไม่รู้ นี่ยังไงคะเราเป็นคน มคธอยู่ที่ประเทศอินเดียหรือเราเป็นคนไทยที่ใช้ภาษาไทย
ค่ะ <laughs>
แต่ต้องเข้าใจสิคะเข้าใจลักษณะความจริงค่ะ ไม่ใช่ว่า ฟังแล้วก็ติดในคำและคิดว่ารู้จักคำนั้นแต่ลักษณะของธรรมะที่ใช้คำนั้นน่ะคืออย่างไร โกรธก็มีตั้งแต่พยาบาท
ค่ะ
คิดที่จะปองร้าย นะคะจนกระทั่งถึง ไม่ลืม ยังโกรธบ่อยๆจนกระทั่งถึงแค่ขุ่นใจนิดเดียว ที่ไม่ชอบไม่ชอบน่ะในบ้านมีไหมคะ
มีค่ะ
นะนั่นแสดงถึงความขุ่นใจละแต่ไม่มีกำลังจนกระทั่งถึงก็จะเอาไปไว้ที่อื่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ธรรมะทั้งหมดค่ะศึกษาธรรมะเพื่อเข้าใจธรรมะชีวิตจริงๆทุกขณะทุกภพทุกชาติเป็นธรรมะที่สามารถจะเข้าใจขึ้นว่าเป็นธรรมะเพราะฉะนั้นอย่าหลงประเด็น
ค่ะ
ศึกษาธรรมะ ต้องรู้จักธรรมะเพื่อเข้าใจธรรมะไม่ใช่เป็นเราศึกษาธรรมะแล้วเราก็จะไปไม่ให้เกิดกิเลสนั่นผิด
ค่ะ ค่ะ
ท่านอาจารย์ครับกิเลสเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไวมากเลยจากทางทวารทั้งหมดที่เห็นเนี่ย ในเมื่อ ตัวกิเลสที่เราทราบว่าอันเนี้ยไม่ดีแน่เป็นกิเลส
ทำไมกิเลสเกิดได้ไวอย่างนั้นล่ะคะ
ก็เกิดจากสิ่งที่ได้เห็นสิ่งที่ได้ยิน สิ่งที่
เมื่อเช้ามาตั้งแต่ถึงเดี๋ยวนี้กิเลสเยอะไหม
เยอะมากเลยครับท่านอาจารย์
ยังไม่หมดวันเลย รวมกับเมื่อวานนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกใช่ไหมคะแล้วจะไม่ให้เกิดง่ายๆบ่อยๆเร็วๆได้ยังไง
อย่างตอนนี้ก็ยังคิดถึงเรื่องอาหารเย็นเลยครับท่านอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเป็นธรรมะค่ะข้อสำคัญคือศึกษาแล้วลืมว่าเป็นธรรมะตรงนี้ค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยห่างจากการเข้าใจธรรมะ
แต่ไม่ผิดใช่ไหมครับท่านอาจารย์
เดี๋ยวก่อนนะคะใครเป็นคนตัดสิน ใครจะบอกว่าผิดใครจะบอกว่าถูกบอกได้ไหมหรือตัวธรรมะเป็นอย่างนั้นก็เข้าใจให้ถูกต้อง
แต่ถ้าถามตัวเองเนี่ยว่าสิ่งที่คิดของเมนูอาหารมื้อเย็นเนี่ยไม่น่าเป็นสิ่งที่ผิด
เดี๋ยวก่อนนะคะ
เป็นการเตรียม
เดี๋ยวก่อนนะคะ รู้จักจิตหรือยัง
รู้จักอาจยังไม่ดีครับ
รู้จักชื่อจิตและเดี๋ยวนี้จิตอะไร
จิตปรุงแต่งครับ
อะไรล่ะคะประเภทไหนจิตประเภทไหน
เป็นโลภะครับ
และโลภะดีหรือเปล่า
น่าจะดีนะท่านอาจารย์ทำให้คนอื่นมีความสุข
ถ้าอย่างนั้นก็มีโลภะเยอะๆไม่ต้องให้หมดไป
ก็เลือกเอาแต่โลภะฝ่ายดีไม่ได้เลยครับ
ต้องตรง โลภะดีไม่ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นตั้งแต่พระโสดาบันเนี่ยละโลภะที่เกิดร่วมกับความเห็นผิด ไม่มีตัวเลย เป็นธรรมะก็ปั้นน้ำเป็นตัว เป็นธรรมะจริงๆค่ะแต่ออกมาเป็นคนนั้นคนนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย ใช่ไหมคะผิดหรือถูก ต้องรู้ว่าธรรมะเป็นธรรมะซึ่งมีปัจจัยเกิดและดับและไม่ใช่ใครไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดมิฉะนั้นก็เป็นอัตตานุทิฏฐิ ความเห็นที่ตามไปคิดว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด อย่างสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยใช่ไหมคะก็เห็นเป็นกิ่งไม้ใบไม้ ลืมว่ามีสิ่งที่ปรากฏให้เห็นแต่เกิดดับซ้ำจนกระทั่งจำได้ในรูปร่างสันฐานแล้วก็นึกถึงแต่รูปร่างสันฐานโดยสิ่งที่มีจริงๆเกิดดับ นับไม่ถ้วนเลยเพราะฉะนั้นจึงมีคำว่านิมิตตะในขันธ์ห้าเนี่ยนะคะเป็นรูปะหรือรูปะนิมิตตะ ขณะนี้ทั้งหมดที่ปรากฏเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยเป็นนิมิตของรูปซึ่งเกิดดับอย่างรวดเร็วสืบต่อ โดยที่ยังไม่ได้เข้าใจความจริงว่าแต่ละรูปก็เป็นแต่ละหนึ่งนะคะซึ่งเป็นแต่ละขันธ์เกิดแล้วก็ดับไปแล้วไม่กลับมาอีก ถึงจะเข้าใจความหมายที่ใช้คำว่าขันธ์ว่างเปล่า จากตัวตนเพียงมีลักษณะที่ปรุงแต่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแล้วก็ไม่กลับมาอีก เวทนาความรู้สึกก็เป็นนิมิตตะด้วยเพราะว่าขณะจิตหนึ่งที่มีความรู้สึกเพียงหนึ่งเกิดร่วมด้วยแล้วดับไปเนี่ยไม่มีทางรู้ค่ะ เร็วมากน้อยมาก ต่อเมื่อไหร่ความรู้สึกนั้นเกิดซ้ำๆอย่างความเจ็บปวดหรือความดีใจก็แล้วแต่นะคะ ปรากฏให้รู้เมื่อไหร่ นั่นคือเป็นเวทนานิมิตตะ ไม่ใช่ตัวเวทนาเจตสิกซึ่งเกิดดับเร็วสุดที่จะประมาณได้ แต่เป็นการปรากฏการสืบต่อของเวทนาประเภทนั้น ที่ทำให้สามารถเข้าใจได้ว่าลักษณะนั้นไม่ใช่รูปธรรมไม่ใช่จิต แต่เป็นความรู้สึก และความรู้สึกก็มีหลายอย่างนะคะ ขณะนี้ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ก็มี หรือบางคนอาจจะเป็นทุกข์กายก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ ก็เป็นเวทนานิมิตตะ สัญญานิมิตตะนี่ จำ นะคะ ทีละหนึ่งขณะจิตเนี่ย ใครรู้ลักษณะของสัญญาบ้างที่จำทีละหนึ่งขณะจิต แต่พอจำได้ว่าเป็นใคร นั่นสัญญานิมิตตะ สัญญาต้องเกิดดับสืบต่อในสิ่งเดียวที่จำได้ จนปรากฏว่าเป็นสัญญาที่เป็นนิมิตของสัญญา สังขารธรรมทั้งหมด สังขารขันธ์นะคะ เจตสิก50ก็เป็นสังขารนิมิต แต่ถ้าพูดถึงสังขารธรรมนิมิตก็คือทั้งหมด แต่ถ้าพูดเฉพาะสังขารขันธ์นะคะ ที่นี่ก็หมายความถึงสังขารนิมิต แล้วแต่จะเป็นโลภะนิดหนึ่งก็ไม่รู้ค่ะ แต่พอมากๆก็ปรากฏลักษณะของความติดข้อง เป็นนิมิตให้รู้ว่าเป็นธรรมะก็ไม่รู้อีก ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นธรรมะทั้งหมดที่ มีแล้วก็ไม่รู้จึงจำ แล้วก็เข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดับแล้วก็เที่ยงและยังมีอยู่ คุณโป๊ตมีเพื่อนตอนเป็นเด็กกี่คน
เพื่อนสนิทคงมีไม่หลายคนครับท่านอาจารย์แต่เพื่อนร่วมรุ่นนี่หลายคนครับ
ค่ะ และเพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยตายไปบ้างหรือยัง
ก็ตายไปบ้างแล้วครับ
วันนี้ตายได้ไหม
ได้ครับ
โดยเราไม่รู้ เราก็ยังคิดว่าเขามีชีวิตอยู่ ทั้งที่ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นความจำเรื่องราวเนี่ยจำเหมือนกับมีนะคะ ทั้งที่ไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นความละเอียดของธรรมะเนี่ยก็คือว่าต้องรู้จริง อย่างูงูปลาปลา เพราะผิด นะคะ ถ้ารู้จริงทีละหนึ่งทีละหนึ่งและลึกซึ้งขึ้นละเอียดขึ้นเนี่ย เมื่อนั้นก็จะเข้าใจธรรมะ ไม่ใช่เพียงชื่อหรือเรื่องราว แต่รู้จักตัวธรรมะจริงๆ ที่กำลังเป็นธรรมะที่ปรากฏให้รู้ได้ในขณะนี้ ก็ศึกษาเพื่อเข้าใจค่ะ อะไรจะ